รีวิวลำโพงบลูทูธพกพาเสียงดีเกินราคาเลือกปรับ Equalizer ได้ถึง 6 แบบ มีมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IPX7 สายลุยสบายใจ พร้อมไฟ LED แบบสวยๆ ถึง 3 โหมด คลิปนี้แจกฟรีลำโพง 3 รางวัลดูกันให้จบนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆกำลังมองหาลำโพงบลูทูธราคาไม่เกิน 1,000 ต้นๆเนี่ยแนะนำเลยว่าดูคลิปนี้ให้จบครับ เพราะดิมจะมารีวิวลำโพงบลูทูธที่ถือว่าคุ้มราคาแล้วก็คุณภาพเสียงเนี่ยดีมากๆ กับ Tronsmart T7 Lite ตัวนี้ และในคลิปนี้ดิมก็มีลำโพงมาแจกด้วยนะครับ 3 ตัวนี้เลยยังไม่ได้แกะนะ แต่ก่อนที่จะเริ่มรีวิวมาดู UNBOX ไปพร้อมกันเลยครับ ตัวกล่อง Tronsmart T7 Lite รุ่นนี้ดีไซน์ออกมาได้ดีเลยครับ เห็นความสวยงามของลำโพงชัดเจน แล้วก็ด้านหลังบอกสเปคไว้ครบหมดเลย ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองดูตามนี้ได้เลย ภายในกล่องก็จะเจอกับลำโพง Tronsmart T7 Lite ของเราครับ ดีไซน์ออกมาสวยถูกใจดีมากเลยครับ ภายในกล่องก็จะมีสายชาร์จ USB Type A to Type C แล้วก็จะมีคู่มือนะครับกับใบรับประกันมาให้ ของในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับสเปคและก็ดีไซน์ของ Tronsmart T7 Lite ตัวนี้ดิมว่าถูกใจหลายคนแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีไซน์ขนาดพกพาที่สามารถหิ้วไปไหนก็ได้นะครับ มีสายแถมมาให้ด้วย ที่สำคัญตัวลำโพงเนี่ยเป็นแบบ 24 วัตต์ครับ เสียงดีเกินราคามากๆในความเห็นดีม ไฟ LED ก็มีให้นะครับ เป็นแบบ RGB ให้เลือกปรับถึง 3 โหมด เลือกเอาได้เลยตัวแบตเตอรี่ก็ให้มาถึง 4,000 มิลลิแอมป์ทาง Tronsmart เขาบอกว่าสามารถเล่นเพลงต่อเนื่องได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับระดับเสียงแล้วก็ตัวโหมดไฟ LED ด้วยนะครับว่าเราเปิดแบบไหนไว้สำหรับการเชื่อมต่อนะครับบลูทูธที่ให้มาเป็นแบบ 5.3 นะ ดังนั้นการเชื่อมต่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสถียรมาก การ delay ก็ไม่มีให้เห็นเลยครับ ถูกใจใครหลายคนแน่นอน ส่วนเรื่อง Stereo Mode ตัวนี้มีมาให้ครับ สามารถเชื่อมลำโพง Tronsmart T7 Lite ได้ถึง 2 ตัวพร้อมกันจะมีการแบ่งเสียงซ้ายขวาชัดเจนครับ ตรงนี้ทำออกมาได้น่าสนใจมาก ตัวลำโพงสามารถจดจำอุปกรณ์ได้ 2 อุปกรณ์นะครับ เราสามารถสลับไปมาได้ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเขาครับ เรื่องการกันน้ำกันฝุ่นก็สบายใจได้เลยเขามาพร้อมกับ IPX7 นะครับ จะเอาไปลุยน้ำหรือเอาไปลุยฝนกลางแจ้งก็ไม่พังแน่นอนครับ สบายใจได้เลยสำหรับดีไซน์นะครับ เราจะเห็นว่าลำโพงจะเป็นแบบลายถักนะ ตัวลำโพงนะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงโลโก้ Tronsmart จะอยู่แค่โซนนี้เท่านั้นนะ ไม่ใช่รอบทิศทางนะครับ แล้วก็ตัวไฟ RGB LED เนี่ยจะอยู่ที่ด้านบนและด้านล่างครับสำหรับด้านล่างเขาจะมีแผ่นยางเอาไว้กันล้มให้ด้วยนะ ซึ่งดิมต้องบอกว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัวแผ่นยางที่เขามีมาให้ก็จะอยู่ทางด้านหลังลำโพงตรงนี้ด้วยทำให้เราสามารถวางแนวนอนได้ แบบที่ไม่ต้องกังวลว่ามันจะกลิ้งไปกลิ้งมานั่นเองครับสำหรับปุ่มด้านหลังนะครับ ปุ่มบนเนี่ยจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ถ้าเกิดเรากดค้าง 2 วิก็จะเป็นการปิดหรือเปิดเครื่องนะครับแต่ถ้าเกิดเรากดอีก1ครั้งก็จะเป็นการเปลี่ยนสีตัวไฟ RGB นั่นเองครับ จะมีทั้งหมด 3 โหมดนะ กดไปเรื่อยๆนะครับ พอครบ 3 ครั้งก็จะเป็นการปิดนั่นเอง สำหรับปุ่มที่2นะครับจะเป็นปุ่มบลูทูธนะเอาไว้เปิดเอาไว้ปิดนะครับรวมถึงการเชื่อมต่อก็อยู่ที่ปุ่มนี้หมดเลย ปุ่มต่อมานะครับจะเป็นปุ่มเพิ่มเสียง ปุ่ม play ปุ่มลดเสียง แล้วก็การปิดเปิดของ Sound Pulse ครับซึ่ง Sound Pulse เนี่ยจะเป็นการจูนเสียงของ Tronsmart นะต้องบอกว่าเสียงมันค่อนข้างดีเลยครับดิมชอบมากในโหมดนี้ แล้วก็บริเวณตรงนี้ไม่ใช่ปุ่มนะครับ แต่จะเป็นจุกยางเอาไว้คอยปิดเปิดตัวสล็อตใส่ Memory Card ของเรา แล้วก็เป็นจุดสำหรับเสียบชาร์จนะครับ ซึ่งเป็นแบบ USB Type C ต้องบอกว่าใน rate ราคาพันต้นๆ แต่ให้ Type C เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากครับ นอกจากนี้ครับยังรองรับ Siri Google Assistant แล้วก็ตัว Cortana ด้วยนะ ขนาดเนี่ยก็กำลังดีเลยครับ เพราะเป็นลำโพงแบบพกพานะ ส่วนเรื่องน้ำหนักก็อยู่ที่ 670 กรัมเท่านั้น มาดูกันในส่วนของแอปพลิเคชันกันบ้างครับ กับแอป Tronsmart ตัวลำโพงมีรุ่นบอกชัดเจนครับ ในการเชื่อมต่อก็ทำได้รวดเร็ว แอปพลิเคชันเนี่ยทำออกมาเข้าใจง่ายมากครับ บริเวณนี้จะมีแบตเตอรี่บอกอยู่นะว่ามีกี่เปอร์เซ็นต์ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็control การเล่นเพลงเปลี่ยนเพลงที่ตรงนี้ได้เลยครับ มุมขวาบนนะครับจะมีในเรื่องการ setting เพิ่มเติมนะจะมี Auto Power Off เราสามารถตั้งได้นะครับว่าถ้าเกิดเราไม่เปิดเพลงเล่นกี่นาทีแล้วให้มันปิดโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรือว่า Disconnect ก็กดตรงนี้ได้ครับ มาดูที่แถบเมนูด้านล่างครับ ตรงกลางจะเป็น Equalizer มีให้เลือกด้วยกัน 6 แบบ ก็จะมี Default นะครับ มี Sound Pulse ใครชอบเบสหนักก็จะเป็น Deep Bass ครับผม มี Classical มีเพลงร็อก แล้วก็รวมไปถึง Customize ได้เองด้วยใครจูนเสียงเองนะหูเทพๆทำเองตรงนี้ดิมว่าถูกใจแน่นอนครับ แต่ที่ดิมใช้บ่อยๆก็จะเป็น Sound Pulse ครับดิมว่าเขาจูนมาได้ดีเลย มุมขวาล่างนะครับจะเป็นการปรับเพิ่มเติมนะ ก็จะมีให้เล่นเพลงผ่านบลูทูธโทรศัพท์นะ แล้วก็จะมีตัว TF card ที่เป็น Memory Card นะครับ หรือถ้าเกิดเรามีลำโพง Tronsmart 2 ตัวสามารถเชื่อมต่อแบบสเตอริโอได้ ดิมว่าเสียงที่เขาทำออกมา มันทำออกมาได้ดีเลยแยกซ้ายขวาได้นะครับ LED โหมดจะเป็นการปรับไฟของเรานะครับ ปิดก็ได้เปิดก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับได้ถึง 3 โหมดด้วยกัน ใครชอบแบบไหนไปลองปรับกันได้เลยครับ โดยรวมแล้วดิมชอบแบบแรกนะดิมว่ามันสวยดีครับ รวมไปถึงเราสามารถกดปิดตัวลำโพงของเราได้ที่ตัวแอปพลิเคชันเลย ดิมว่าโดยรวมแล้วแอป Tronsmart เนี่ยทำออกมาได้ดีมากครับ มาลองฟังเสียงการใช้งานจริงกันบ้างครับ ดิมบอกเลยว่าเสียงดีมาก
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks.
สำหรับความรู้สึกส่วนตัวหลังจากที่เอาไปลองใช้ Tronsmart T7 Lite ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเสียงมันดีเกินคาดไปมากๆเลยนะพอดีมเห็นราคาครับดีมตกใจเลยว่าเฮ้ยมันราคาแค่ประมาณ 1,300 กว่าบาทจริงๆหรอเพราะว่าเสียงที่ทำออกมาได้เนี่ยทั้งมิติเสียงเบสนะครับดิมรู้สึกว่าเสียงมันเพราะมากๆนะครับใน rate ราคานี้ตัว Equalizer นะครับก็มีให้เลือกปรับไฟ RGB ก็มีให้เหมือนกันนะลูกเล่นต่างๆที่เขามีดิมว่ามันคุ้มค่าตัวมากครับและอย่างหนึ่งที่ดิมได้รู้จากการใช้งานจริงครับก็คือความแข็งแรง วัสดุดีมากพลาสติกข้างบนเนี่ยดิมทำตกจากโต๊ะสูงๆโต๊ะกินข้าวอ่ะไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนไม่มีแม้แต่รอยร้าวนะครับรับรองว่าใครที่เป็นสายลุยนะครับเอาตัวนี้ไปใช้เอาไปพกพา ถูกใจแน่นอนครับ สำหรับค่าตัว Tronsmart T7 Lite ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 1,300 เท่านั้นเองครับอาจจะมีราคาปรับขึ้นนิดหน่อยปรับลงนิดหน่อยขึ้นอยู่กับแต่ละช่วงนะถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับใครที่อยากได้ลำโพง Tronsmart T7 Lite ตัวนี้ไปแบบฟรีๆนะเข้าไปที่ Facebook ครับกดติดตามเพจ NEXT TECH จากนั้นเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปรีวิว Tronsmart 7 Lite ตัวนี้นะครับว่าทำไมถึงอยากได้ Tronsmart T7 Lite ตัวนี้คอมเมนต์ไหนที่ถูกใจดีมและทีมงานมากที่สุดก็รับไปเลยครับ Tronsmart T7 Lite ครับผมมีจำนวน 3 รางวัลใครที่คอมเมนต์แล้วเนี่ยก็อย่าลืมติดตามที่หน้าเพจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆแบบนี้จะได้ไม่พลาดสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ